วันนี้มาคุมสอบนักธรรมชั้นตรี ซึ่งเป็นการสอบในสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทำการสอบพร้อมกันทั่วประเทศ ปีนี้ทำการสอบตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคม ในสนามสอบวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครนั้น มีพระสงฆ์และสามเณรเข้าสอบจำนวน หนึ่งร้อยสอง รูป ในวันแรกนี้ก็สอบวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม วันที่สองสอบวิชาธรรมวิภาค วันที่สามสอบวิชาพุทธประวัติ และวันที่สี่สุดท้าย สอบวิชาวินัยบัญญัติ การสอบนักธรรมสนามหลวง ก็เป็นการวัดความรู้ที่พระสงฆ์และสามเณรได้ทำการเรียนการศึกษามาตลอดพรรษา ว่าเราได้เข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับพระธรรมและพระวินัย พร้อมทั้งระเบียบประเพณีของคณะสงฆ์ไทยหรือไม่ ทั้งนี้ก็มิให้ผิดเพี้ยนไป หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่พระศาสนา และที่สำคัญก็เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งยืนยาวนาน
सिद्धिविनायक नमो नमः।